เลโอ B.O.Y ประกาศขายบ้าน 300 ล้าน อ้อนอาจารย์เป็นหนึ่ง แนะนำฮวงจุ้ยขายบ้านปี 2565 เมื่อหนุ่มเลโอ B.O.Y ประกาศขายบ้านทำเลในเมือง 300 ล้านบาท แต่ยังขายไม่ออกสักที งานนี้เลยอ้อนอาจารย์เป็นหนึ่งให้มาช่วยดูฮวงจุ้ยบ้านว่าต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง เพื่อให้เป็นฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับการขายบ้าน อาจารย์เป็นหนึ่งแนะฮวงจุ้ยการขายบ้านปี 2565 ในครึ่งปีหลัง ถ้าจะเสริมฮวงจุ้ยบ้านให้ดี ปีนี้ปีขาน ขานอยู่ในป่า ให้ดูพฤติกรรมของนักสัตว์นั้นๆ แล้วมาจัดบ้านเสือขาดน้ำไม่ได้ ต้องมีต้นไม้ที่ผลิตดอกออกผล หันหน้าเข้าบ้าน น้ำต้องอยู่ทางซ้ายมือ เพราะขวาธาตุไฟ ซ้ายธาตุน้ำ เป็นการกระตุ้นทรัพย์ที่ดี แนะปลูกต้นส้มกับชวนชม แล้วจะสมปรารถนาทุกประการ บริเวณด้านหน้าของบ้านควรขยายกว้างเพื่อเปิดทางรับทรัพย์ ประตูซึ่งเป็นปากทรัพย์ต้องดูใหม่ตลอดเวลา จึงจะมีโอกาสที่ดี ไฟหัวเสาควรเป็นทรงกลม เรียกตามังกร จะดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดคนให้เข้ามากขึ้น และควรเติมน้ำฝั่งซ้ายมือ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น การติดป้ายคำมงคลเป็นเรื่องที่ดี เป็นสิ่งจูงใจ และตู้เย็นไม่ควรวางไว้หน้าบ้านเพราะมันคือความร้อน แล้วจะทำให้คนในบ้านไม่คุยกัน การติดภาพม้าต้องวิ่งเข้าเป็นการนำเงินเข้าบ้าน เครื่องออกกำลังไม่แนะนำให้อยู่หน้าบ้าน ทำให้สุขภาพดีแต่เหนื่อย ควรอยู่บริเวณท้ายบ้าน ภาพป่าที่สวนทางกันชีวิตคู่ไม่แนะนำ เหมือนไม่คุยกันแล้วแยกออกและควรเก็บไว้ในห้องสี่เหลี่ยม สัญลักษณ์ทุกสิ่งที่เข้ามาในบ้าน จะเป็นไปตามภาพ บนโต๊ะ อาหารควรมีผลไม้วาง อาทิ ส้มหรือกล้วย